ทางด้านของอธิบดีกรมป่าไม้ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบรีสอร์ทหรูนะคะที่ได้บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาท่าละเมาะภายในเขื่อนศรีนครินทร์ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะหลังจากที่มีผู้ร้องเรียนว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่านะคะติดตามเรื่องนี้กับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มเลยค่ะ คุณสมศักดิ์คะ
หลังจากที่อธิบดีกรมป่าไม้ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบรีสอร์ทหรูหรือที่เรียกว่ามัลดีฟเมืองไทยภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติท่าละเมาะภายในเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีพบว่าทั้ง3รีสอร์ทหรูไม่มีใบครอบครองพื้นที่ทางด้านเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นั้นได้บันทึกการจับกุมดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ชุดพยัคฆ์ไพรร่วมกับทหารกรมทหารราบที่ 9001 กองพลทหารราบที่ 9 เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลงพื้นที่ตรวจสอบการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาท่าละเมาะภายในเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีโดยมีนายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิอธิบดีกรมป่าไม้ลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยตัวเองหลังมีผู้ร้องเรียนว่ามีกลุ่มนายทุนบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ โดยเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบทั้ง3รีสอร์ทหรูที่ได้ชื่อว่าเป็นมัลดีฟของเมืองไทยทั้งหมดอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 5 บ้านหม่องกระแทะตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์ จุดแรกคืออนันตาริเวอร์ฮิลจากการตรวจสอบพบมีเพียงใบพบท5เป็นใบเสร็จรับเงินจากการเสียภาษีบำรุงท้องที่แต่ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ทำกิน ส่วนเรือนแพในเขื่อนศรีนครินทร์เกือบ30หลังขออนุญาตจากกรมเจ้าท่าอย่างถูกต้อง จุดที่2เป็นรักน้ำรีสอร์ทพบมีใบเสียภาษีบำรุงท้องที่ส่วนเรือนแพในเขื่อนประมาณ20หลังไม่มีใบอนุญาตจากกรมเจ้าท่า และจุดสุดท้ายที่เลคเฮเว่นรีสอร์ทก็มีเพียงใบเสียภาษีบำรุงท้องที่เท่านั้น และทั้ง3รีสอร์ทไม่มีเอกสิทธิ์ใดๆในการครอบครองพื้นที่ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้บันทึกจับกุมดำเนินคดี ขณะที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพบการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติทั้งหมดกว่า8ไร่ ด้านนายธีรพัฒน์บอกว่าการตรวจสอบการบุกรุกพื้นที่นั้นจะใช้ข้อมูลเปรียบเทียบเมื่อ10ปีก่อนกับปัจจุบันซึ่งมีความง่ายต่อการตรวจสอบมากและหากพบการกระทำความผิดจริงก็จะดำเนินคดีตามกฎหมาย หลังจากนี้กรมป่าไม้และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ.ในฐานะเจ้าของพื้นที่ ก็จะทำการตรวจสอบเอกสารการครอบครองที่ดินบริเวณริมเขื่อนศรีนครินทร์ทั้ง3รีสอร์ทหรูอีกครั้งอย่างละเอียดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และหลังจากนี้นะครับอธิบดีกรมป่าไม้ก็จะประสานไปยังกรมควบคุมมลพิษเพื่อให้มาตรวจสอบพื้นที่ทั้ง3รีสอร์ทหรูว่ามีมลพิษเกินค่ามาตรฐานหรือไม่ และในวันพรุ่งนี้ทางกรมป่าไม้นั้นก็จะดำเนินการตรวจสอบรีสอร์ทหรูอีก2แห่ง สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ